สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องเศกสกลชาแนลนะครับผม วันนี้ผมเศกสกลจะพาพี่น้องมาเช็คต้นกล้ามะเขือเทศ นะครับผม ต้นกล้ามะเขือเทศที่ ผมได้เพาะไว้ก็อายุได้ 20 วันพอดีนะครับผม วันนี้ผมเศกสกลจะมาพาพี่น้องเช็คดูว่าความสมบูรณ์พร้อมที่จะ ออกปลูกไหม มาเช็คกันครับผม ขั้นตอนแรกเราก็เช็คไปที่ ใบนะครับผม ใบก็จะมีสีเขียว แล้วก็เช็คไปที่ลำต้นนะครับผมมาครับเดี๋ยวผมจะพาเช็คดูให้พี่น้อง ดึงถอดออกมาเลยนะครับผม ถอดออกมาจาก หลุมที่เราเพาะปลูกนะครับ นี่ก็คือต้นกล้า อายุ 20 วันนะครับผม ใบ ก็จะมีเยอะขึ้นมานะครับ แล้วก็ลำต้น ก็จะมีขนสีขาวนะครับ มีขนสีขาว แล้วก็เราก็เช็คไปที่รากนะครับ รากก็จะมี ออกมาให้เห็นแล้วนะครับผม มีรากขาวๆออกมาหุ้มดินที่เราเพาะปลูกนะครับที่เราเพาะไว้ นี่ครับ สำหรับต้นกล้านี้อายุ 20 วันเหมาะสำหรับการปลูกหรือไม่ วันนี้ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับผม ก็คือ ต้นกล้า 20 วันถ้ารากยังมีน้อยนะครับผมไม่เหมาะสำหรับที่จะลงปลูกนะครับ เพราะว่าดินยังแตกอยู่ รากต้องออกมาหุ้มให้หมดนะครับดินต้องไม่แตก แต่ถ้าพี่น้องท่านไหนรีบปลูกนะครับปลูกได้ไหม ปลูกได้นะครับผมแต่อัตราการเสี่ยงก็มีนะครับ คือต้นพืชของเรายังอ่อนแออายุยังไม่ถึง ต้นกล้าของเราก็เหี่ยวเฉาได้ง่ายนะครับผม ผมจะเช็คอีก หลุมนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ให้พี่น้องชมกันนะครับผม นี่ไงครับดินยังแตกเลย แต่รากก็เริ่มเยอะแล้วนะครับผม รากเริ่มเยอะแล้ว ถ้าออกลักษณะอย่างนี้นะครับผม ให้พี่น้อง ไม่ต้องรีบนะครับ ให้พี่น้องรอเวลาให้รากออกมา รัดเอา ดินที่เราเพาะนะครับ ให้เต็มก่อนก็จะใช้เวลาประมาณ 5-7 วันนะครับก็นับไป วันนี้ก็อายุ 20 วันแล้ว เราก็นับไปก็ เป็น 27 วันนะครับ รากก็จะออกมา รัดเอา ดินที่เราเพาะ ไว้หมดนะครับก็ อายุก็เกือบเกือบเดือนนะครับ ก็แค่ 3 วันก็ได้ 1 เดือน ก็จะเหมาะสมกับการลงปลูกนะครับผม นี่เป็นต้นกล้าของผมที่ ใช้ เมล็ดพันธุ์อยู่ที่1ซองนะครับ1ซองก็น้ำหนักก็อยู่ที่20 กรัมนะครับผม อัตราการงอกของ ต้นกล้าของผมก็คิดประมาณนะครับก็ 90% นะครับผม ความสมบูรณ์ก็ถือว่าใช้ได้นะครับใบ ยังเขียว ยังไม่มีเชื้อโรคนะครับผมแล้วก็ ตัวหนอนก็ยังไม่มีนะครับ สำหรับ พี่น้อง มือใหม่นะครับผมที่อยากจะปลูกมะเขือเทศนะครับอยากจะทำการเกษตรก็ เข้ามาชมได้นะครับผม แล้วก็ไปประยุกต์ใช้กันนะครับ อาจ พี่น้องจะ ทำได้ดีกว่าผม ก็ยิ่งดีนะครับผม ตอนนี้ ผมก็ จะเริ่มเตรียมการเตรียมดินไว้แล้วนะครับ ไถดินไถอะไรละ ก็จะเตรียมยกร่องยกอะไรนะครับ ต้นกล้าของผมถึงอายุ1 เดือน ผมก็จะลงปลูกได้นะครับผม สำหรับการ ใช้ ยาฆ่าเชื้อราก็ ให้พี่น้องเช็คไปที่ โคนต้นนะครับผม เช็คไปที่โคนต้นมะเขือเทศนะครับ ว่ามี เชื้อราไหมราโคนต้นมีไหมราตรงใบมีไหม ก็ให้พี่น้องเช็คดูนะครับ ถ้าไม่มี ก็ไม่สมควรที่จะ ใช้ ยาฆ่าเชื้อรานะครับ เพราะว่ามันก็จะสิ้นเปลือง เข้าไปอีกนะครับผม แต่ถ้าเราพบ ในจุดจุดหนึ่งของต้นกล้านะครับ เราก็ใช้ได้เลยนะครับ ถ้าพบตรงใบก็ให้ใช้ทางใบ ถ้าพบตรงรากหรือโคนต้นก็ให้ใช้ตามจุดนะครับผม สำหรับการใส่ปุ๋ยในต้นกล้านะครับ ถ้าความเขียวได้ ต้นสมบูรณ์ก็ไม่สมควรที่จะใช้ปุ๋ยนะครับ เพราะว่าพี่น้องอาจจะเตรียมการไม่ทันแล้ว ต้นกล้ามันจะโตเกินขนาดที่เราจะเอาออกปลูกนะครับ มันจะลำบากตอนที่เราปลูกนะครับ เพราะว่าต้นกล้ามะเขือเทศมันจะมีความยาวเกินนะครับผม จะทำให้ยอดอ่อนของต้นกล้าหักได้ง่ายนะครับ เราต้องใช้ตามขนาดพอเหมาะพอดีนะครับผม สำหรับคลิปนี้ ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับผม สำหรับคลิปลงเบ็ดหรือว่าทำอาหารปลานะครับ ผมก็จะพยายามทำลงคลิปให้พี่น้องได้รับชมไปเรื่อยๆนะครับผม แต่ตอนนี้ผมก็ขอตัวทำงานเกี่ยวกับมะเขือก่อนนะครับ ยังไม่ว่างที่จะพาพี่น้องไปลงเบ็ดนะครับ แต่ถ้าไปวันไหนผมก็จะทำคลิปให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องเศกสกลชาแนล แล้วก็ขอความอนุเคราะห์พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ช่วยเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป ให้พี่น้องได้รับชมไปเรื่อยๆ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาพี่น้องไปก่อน โชคดีจงเป็นของพี่น้องทุกท่าน สวัสดีครับผม